ตำรวจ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 
อะไรคะ
เอ้า
ชื่ออะไรน้อง
ตำรวจตำรวจใจเย็นใจเย็น
ชื่ออะไร
ไม่
ตำรวจตำรวจ
ก็รู้ว่าตำรวจแล้วทำไมอะคะ
เออ แล้วถ้าไอ้อะไรนะไอ้เราชื่ออะไรนะเราชื่ออะไร
สุวัฒน์นะ
เดียวค่ะ
สุวัสด์ไหม
ชื่อเพียวครับไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับ
สุวัสด์ไหมชื่อจริงชื่อสุวัสด์ไหม
อยู่แล้ว
ไม่ไม่มันมีหมายจับมาแล้วแสดงหมาย
อ่ะเราสุวัสดิ์
คุณแม่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
คำพีระไหม
นี่พี่ชาย
ใช่ค่ะ
มีน
คนนู้น
โทรศัพท์มาถ่ายรูปไปดิ
สุวัสดิ์คำพีระไหม
เออเออเอา
เอ๊ะ
โทรศัพท์ถ่ายรูปไปดิ
ถ่ายไว้
สุวัสด์ไหมล่ะสุวัสด์ไหมอ่าอ่าสุอ่ะ
ถ่ายรูปไว้หมดเลย
เนี่ยนั่งนั่งก่อนได้ไหม
ใจเย็นใจเย็นนะ
รถด้วย
สุวัสด์
ถ่ายไว้ถ่ายไว้อ่ะเบื้องต้นนะครับผม
ก่อน
ไม่ไม่นี่แหละน้องสุวัสด์ไหม
พี่แสดงบัตรให้ผมดูด้วยครับ
เออนี่นี่ไงตำรวจเออ
เอาดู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 บัตรตำรวจ
ครับ
ตำรวจตำรวจ
ดูครับผม
พี่ครับ
เอาดูดูถือไปดูให้ชัดเจนครับผม
ตำรวจเออรบกวนนิดนึงรบกวนนิดนึง
อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย
อยู่สืบสวนนครบาล
ผมตำรวจสืบสวนนครบาลเอาเบื้องต้นคุณแม่ใจเย็น
มา
สุวัสด์ไหมล่ะ
เราชื่ออะไร
ใช่ค่ะใช่
สุวัสด์อ่าสุวัสด์อ่า
ใส่ข้อมือ
สุวัสดิ์
ใส่ใส่ใส่
ใส่ใส่ใส่
เฮ้ย
อ้าวพี่ทำไมถึงใส่ข้อมือแค่คดีไอ้นี่พรบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่เฉย
พี่
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่
ใจเย็น
อยู่เฉย
อ่า
แม่ก็ต้องทำตาม
ใจเย็นใจเย็น
อ่าเดี๋ยว
กฎหมาย
ไม่ตามกฎหมายแต่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังก่อนฟัง
น้องไปไหน
ไม่ใช่จับหนูหนูเรื่องอะไร
ได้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 
ไม่แต่เขา
ฟัง
เมย์มายืนถ่ายมาที่ถ่ายคลิปนี้
บอกว่าเขาจะติดต่อกลับมา
เร็วเร็ว
ฟังฟัง
เราฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านหมายสารให้ฟังก่อนนะครับ
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
หมายจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อ่า ฟังให้จบก่อน
ค่ะ
ที่หนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวเรา
ครับพี่โอเคโอเครู้เรื่องพี่
ทับสองห้าหก
ผมชื่อเอกสิทธิ์คำพีระครับ
วันที่สามมกราหกห้านะครับ
พี่ชายน้องผมครับคนที่นี่ครับพี่
ด้วยนายสุวัสดิ์คำพีระเราไหมสุวัสดิ์คำพีระเราไหมใช่นะนะครับ
อ่าโอเคโอเค
ผมไม่มีคดีอะไรพี่
กระทำผิดฐานฉ้อโกงนะครับ โดยทุจริตนำเข้าระบบฟังฟัง
ไม่แล้วทำไมต้องใส่กุญแจมืออะ
เฮ้ย
ฟังฟัง
อ่านไป
โดยทุจริตนะครับ
อ่าฟัง
นำเข้าความผิดฐานฉ้อโกงรถไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
แอบรถหน่อยได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง
เมนไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายของแม่แบตหมด
และโดยทุจริตนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนและปลอม
พี่เอารถจอดแอบให้
ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมก่อนนะพี่
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นเสียหาย อันไม่ใช่กระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ
นั่นออกไป
เข้าไปเข้าไปไง
ไม่แต่อันเนี้ย
นายสุวัสดิ์คำพีระเลขประจำตัวประชาชนหนึ่งหนึ่งสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่สี่
อันเนี้ยมีคนอ้างอิง
เดี๋ยวก็ไปประกัน
เจ็ดแปดเก้าเก้า
ไม่มันมีคนอ้างอิงของลูกชายอ่ะ
เรานะ
คุยแล้ว
เราไหม
เลข
เราชื่อสุวัสดิ์คำพีระไหม
อย่าง
แจ้งสิทธิ์นะฟัง เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ก่อน
นะครับถ้อยคำให้การของผู้ถูกจับกุมอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดี เรามีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ
เออ
เรามีสิทธิ์ที่จะแย่งแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งเราไว้ไว้ใจทราบนะครับ
อันนี้ลูกน้อง
ถึงการถูกจับกุมสามารถดำเนินการได้ตามสะดวกและแต่กรณี
สำนักงานตำรวจแห่งชาติปราบปราม
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะคะ
ครับครับ.